สวัสดีครับพี่ๆคลิปนี้ก็ผมเองเป็นคนกัมพูชานะครับผมก็ขอมาขอร้องพี่ๆคนไทยทุกคนนะครับผม อย่าทำร้ายคนกัมพูชาที่อยู่ในไทยนะครับผม เพราะว่าคนที่อยู่ ทำงานนะครับผมผมเชื่อว่า พวกเขาก็คิดเหมือนผมนะครับผม ไม่มีรังเกียจประเทศไทยนะครับผมขอแค่ทำงานเลี้ยงครอบครัวนะครับผม ไม่มี ความคิดที่จะโกรธแค้นนะครับผม ต่อประเทศไทยนะครับ ถ้าพวกผมเกลียดประเทศไทย หรือรังเกียจ ไม่ชอบ ผมเชื่อว่า พวกผมออกไปทั้งหมดนะครับผมแต่คนที่อยู่นะครับผม ขอแค่ทำงานเลี้ยงครอบครัวนะครับ ขอร้องพี่ๆคนไทยอย่าทำร้ายคนที่อยู่นี่นะครับผม ผมขอร้องจริงๆนะครับผม ถ้าเกิดว่า พี่โกรธแค้นจริงๆทำให้ ประเทศกัมพูชาสะใจนะครับ ผมคนหนึ่ง ที่มีคนรู้จักเยอะนะครับผมมี เอฟ ซี รู้จัก พี่ๆมาหาผมได้นะครับผมเอาผมไปลง ไปทำอะไรก็ได้นะครับผมให้สะใจพี่ๆนะครับ แต่ผมขออย่าทำร้ายคนอื่น คนที่ไม่รู้เรื่อง คนที่ไม่รู้เรื่องนะครับ เขาไม่รู้อะไรนะครับผมเขาแค่ทำงาน อยากทำงานนะครับ เลี้ยงครอบครัวเท่านั้นเองไม่มีจิตใจจะโกรธแค้นประเทศไทยอย่างใดนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าว คนที่อยู่ประเทศไทยพี่ๆทำอะไรก็ได้นะครับผมแต่คนที่เขาไม่มี พฤติกรรม ทำให้ประเทศไทยเสียหายพี่จะทำอะไรเขานะครับผม ผมไม่อยาก เห็นคนที่เขาไม่รู้เรื่องมาเดือดร้อนด้วยนะครับผมเขาเป็นประชาชนธรรมดา เหมือนผมตอนนี้ก็อยู่ประเทศไทยนะครับผม ผมรักมากนะครับ ไม่คิดว่าประเทศอื่นนะครับผมผมมาทำงานอยู่ประเทศไทยนะ ประเทศผมผมก็รักประเทศพี่ผมก็รักนะครับ คลิปนี้ถ้าทำให้พี่ๆไม่สบายใจขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ ทำแล้วสะใจนะครับผมผมคนหนึ่งนะครับที่ประเทศกัมพูชารู้จักดีนะครับผม ในฐานะเป็นคน เล่นในโซเชียลคนหนึ่งนะครับผม พี่เอาผมไปลงได้ไปทำร้ายทำอะไรผมได้นะครับผม ผมอยู่ประเทศไทยนะครับ พี่ทักหาผมได้เลยนะครับผม ถ้าทำให้พี่สบายใจแล้วสะใจนะครับผมแล้วก็ผมขอร้องพี่ๆคนหนึ่งอย่างหนึ่งอย่าทำร้ายคนที่เขาไม่รู้อะไรนะครับผม ผมเชื่อว่าเขาไม่มีจิตใจทำอะไร ต่อประเทศไทยนะครับผม ก็ผมขอแค่นี้นะครับผม ผมชื่อวันนะครับ